ลุง บอกลูกค้าเปลี่ยนหัวเทียนสี่หัวนะ แล้วก็ถ่ายของเหลวทั้งหมดด้วยก็ดี
เออก็บอกให้
ไม่ไหวแล้ว
เป็นอะไรของมันวะ เฮ้ยบิดอยู่ได้ ไอ้วะ
ครับผมผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมสาบานได้ผมแค่เกาหัวเฉย
ไอ้นี่ถ้าจะบ้าไปแล้ว ดูพิรุธเลิกลากจัง แค่ข้าจะชวนไปกินข้าวจะไปหรือเปล่า
ๆเออไปครับไป
ไปก็ลุกดิ ดูมันเดิน ไอ้บ้า
ครับลุง
เอ็งเป็นอะไรไปวะ ก็เห็นเดินบิดไปบิดมานั่นแหละก่อนไปกินข้าวแล้ว
เออ ไม่รู้เหมือนกันครับลุงผมรู้สึกแสบๆตรงไอ้นั่นน่ะ
ตรงไหนวะ
โธ่ลุง ลุงจะให้ผมบอกตรงๆเลยใช่ไหมเนี่ย
เอ้าก็บอกมาดิ
คือผม
นี่เอ็งแสบออกไป
โอ๊ย เบาสิ ทานข้าวอร่อยไหมครับน้องจอย โอ้โหลุงเนี่ย เบาๆหน่อยสิมานี่เลยเร็ว มามานี่ถูก มานี่เลยลุง มานี่
อะไร ปล่อยเลย นี่มึง จับมือถือแขนนี่มือไม้ไปเกาอะไรมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ลุง ลุงก็พูดเบาๆสิเดี๋ยวคนเขาก็รู้กันทั้งอู่ซ่อมรถหรอกว่าผมแสบไปนั่นน่ะ
เออ ข้าก็ขอโทษแล้วกัน แล้วนี่ไปหาหมอหาหมอมาบ้างหรือยังเนี่ย
ยังเลยครับลุง แต่ผมว่าจะไปวันสองวันนี้แหละ ตัวผมเองอ่ะก็กังวลใจไม่ใช่น้อยเลยลุง
รีบไปให้หมอก็ดูซะ การน่าจะหนักนะเนี่ย
ครับลุง อาการของผมเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ
คุณมีอาการของโรคผิวหนัง เอช เอส วี หรือที่เรารู้จักกันในชื่อโรคเริมค่ะ
โรคเริมเหรอครับ
ใช่ค่ะ โรคเริม โรคเริมเป็นโรคติดต่อที่สามารถติดต่อได้โดยการสัมผัสโดยตรงกับแผลที่เป็นโรคนะคะ จากน้ำ จากตุ่มพอง จากน้ำลาย จากสารคัดหลั่ง หรือจากการใช้ของร่วมกัน แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือการมีเพศสัมพันธ์โดยปราศจากการป้องกันค่ะ
แล้วอย่างนี้จะมีวิธีการรักษาหรือป้องกันอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
โดยปกติแล้วนะคะโรคนี้เป็นก็สามารถที่จะหายได้เองภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะแล้วก็เคราะห์ดีที่คนไข้เนี่ยไม่ได้มีอาการรุนแรงอะไร ร่างกายเนี่ยก็แข็งแรงดีเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ต้องกังวลค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้จะมีวิธีการรักษาโรคนี้เบื้องต้นอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
ก็มีวิธีในการป้องกันเบื้องต้นนะคะด้วยการที่ดูแลสุขอนามัยของตัวเองขั้นพื้นฐานอย่างพยายามทานอาหารให้ครบห้าหมู่นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็พยายามดูแลอารมณ์ของตัวเองไม่ให้เครียดอย่าใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะคะแล้วที่สำคัญเลยก็คือสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์แค่นี้คุณก็จะห่างไกลจากโรคเริมได้แล้วค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับที่ให้คำแนะนำ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวลากลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เอ้าว่าไปไหนมาวะ
ไปฉี่มาครับลุง
เออแล้วอาการเป็นไงบ้างอะ
<laughs> ก็ดีขึ้นเยอะเลยครับลุงหลังจากที่ผมไปพบคุณหมอมาคุณหมอก็ให้ยามากินแล้วก็ยามาทา ส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของความสะอาดให้มากขึ้น และหมอยังเน้นย้ำว่าหลังจากที่ผมเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยก็ต้องล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้ง แล้วก็พยายามอย่าให้ตรงนั้นอ่ะมันอับชื้น
<laughs> ก็ดีนี่หว่าปกติเวลาเข้าไปเข้าห้องน้ำกันเองเนี่ยนะเห็นเองฉี่เสร็จแล้วก็ไม่ยอมล้างมือสะบัดสะบัดแล้วเดินออกมาแนบเชียว
โอ้ลุงลุงก็ลองมามีตุ่มน้ำเม็ดๆขึ้นตรงไอ้นั่นเหมือนผมดูสิ แถมยังทั้งแสบทั้งคันนะลุง ถ้าเกิดลุงมาเป็นเหมือนผมนะลุงจะไม่กล้ากลับมาทำตัวแบบเดิมอีกเลยเชื่อเหอะ
<laughs> โอ้ยเองนี่พูดแล้วขนลุกสู้เนี่ย <laughs> เห็นภาพเลย
ขอโทษทีครับลุง
เออไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวงั้นข้าไปทำงานก่อน
ครับ
<laughs> หายก็ดีแล้ว